สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดนัดโคกระบือยโสธรเชียงหวางมื้อนี้เขาเฮ็ดถนนใหม่ครับ เขาเฮ็ดขยายถนนมาที่นี่ ผมก็หลงมุมเขากันครับผมแต่ก่อนมื้อนี้มันสิเป็นคอยลงมานี่กกซ้ำสาอยู่นี่ครับ เขาเฮ็ดใหม่ แต่ทางเขาก็มีสองทางคือเก่าครับ เอาฝนตกเด้อพี่น้องมื้อนี้อากาศดีมื้อนี้บ่มีขี้ฝุ่นไง ครับไปเข้าไปรับชมราคานำกัน อย่าลืมเข้ามาเราเลยกดไลค์กดแชร์โชคดีนิดนึงคลิปดีมีประโยชน์ครับ ผมเข้าทางประตูหนึ่งครับพี่น้องครับอุ้ยมื้อนี้งัวเลี้ยงฮู้สึกว่าสิหลายเด้มื้อนี้งัวเลี้ยงอะหลาย เอากกบักขามยังอยู่อยู่ <laughs> เฮ้ยเบิ่งตัวนี้ก่อนเว้ย เอาเบิ่งตัวน้อยก่อนครับพี่น้องครับ หลายปานใดเว้ยแม่ลูกลูกแม่ ขายแล้วบ่ยัง เอาเปิดตัวแรกแหกมาเลยพี่น้องครับ พี่น้องที่รับชมทาง ไลฟ์สดทั้งผมกับเบิ่งเอาอีกช่องหนึงเด้อพี่น้องครับ เอา ตอนนี้เวลา7 โมงแล้ว7 โมงแล้ว7 โมงแล้ว แม่ลูกลูกแม่ ตัวแรกแหกมาเลย อุ้ยงามแห่งหน่อยเนาะลูกบักไดครับนี่มีใบหลอดมีบ่ พริกแดงบ่ว่าสิถามอยู่พริกแดง ใบหลอดบ่มีเด้อพี่น้องแม่เป็นงัวไทยกลาง ลูกพริกแดงครับ ลูกเป็นฝรั่งเด้อพี่น้องพริกแดงอายุจักเดือนแล้วลูก อายุเราจักเดือนละลูก เฮาว่าประมาณบ่เกิน4-5 เดือน4-5 เดือนเนาะ ได้บ่วะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องครับ
แม่ท้องพร้อมนะครับ
แม่นบ่ อาดแม่ท้องเพิ่นว่าซื้อสองได้สาม ห้องไว้เท่าใด ฮะ
25,000ครับ
25แม่มันท้องเนาะเอ้ยแม่มันม่านแหมเอา โอ้ยอย่างนี้แหมตายลูกที่แห้งตัวนี้ครับผมขอเลขโทรศัพท์ลูก
082ครับ
082
55
55 66
768ครับ
768
ต่อรองได้
สนามเขาเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้องเด้อทางเขามันแปลกๆ <laughs> มันหลงหลอกตาเนาะ อย่างมาเอ้าก็ดีล่ะมันจะขยายออกมามันจะได้อันนี้ตัวแรก25,000โทรมาพี่น้องครับไป25,000มาเบิ่งทั้งที นี่แม่ม่านม่านแท้ ม่านแม่นบ่ อ่านเนื้อ ฮะ
ประมาณ
อ่านเนื้อบ่พอ
ฮะ
อ่านเนื้อบ่
เออ
หลายปานใด
26,500
ตอนละอีดำล่ะ
ที่ดำ9,000 29
29กับ25
6,500
เอา ผมเบิ่งเท่าแรกผมก็เนื้อมันโอ้บ่ได้บ่ได้ อ่านเป็นเนื้อไปนมมันบ่งาม นมมันบ่งามเนาะ แม่งัวแม่หมันพี่น้องครับเบิ่งแม่หมันมันสิมันๆสิล่ะพี่น้องตำราแม่ใหญ่ เอาแม่หมันอ่านเนื้อนะพอเนาะ โอ้ พอมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ไหมผมเนี่ย
ฮะ
เบอร์ บ่มี
บ่มีครับ
บ่มีเป็นหยังครับเท่าไหร่29,000เนาะ กับ25,000
26,500
เออเอา มีหยังล่ะ ขึ้นมาอยู่ข้างหน้า มาทีหลัง
งามมือเยอะทั้งหลา
ฮะ งัวมันงามคือคนเนี่ยเห็นบ่เนี่ย คนมันก็รองัวมันก็งาม
ที่จะเก้าถึงเที่ยงมึง
ขอความร่วมมือพี่น้องถือถ่าลงจักหน่อยด้วยครับ
อ่านเนื้อบ่เฮ้ย
หัวงัวเลี้ยงจะมาสองเมีย
ใส่ตัวไหนมัน
นี่เขาตัวนี้
จักหน่อยเลยนะครับ
ตัวนี้ครับตัวนั้น
จักหน่อยเนี่ยถ่าลงข้างหน้าปุ๊บบักขาม
แม่ม่านเด้อ
เพราะว่ายังไม่พี่น้องกำลังเดินทางมาอีกหลายท่านนะครับ
ผู้ตั้งข้ามผมว่า
เออว่ะโอ้อ่างลางเลยว่ะจักเด้อเฮ้ยอ่างลางเลยว่ะเนาะ
เบิ่งกันเลยนะครับเด้อ
คือสิมีลูกหลายตัวแล้ววะเขาเป็นบังบังบัง
ว่าเขามันเป็นธรรมชาติเขาเกี่ยวเขาข้าม
ฮะ
เขาเกี่ยว
คือวางสั่น เอาละเปิดจังไหนตัวจังไหนเอาแม่ม่านตัวนี้
เอาร่วมกันหมดกัน50,000
เมานี่มานี่50,000
เนี่ย
แล้วชูจะแน่แม่ม่าน ต้องไปตรวจ
นี่แล้วหมอ
โอ้หมอก็อยู่นี่เนาะหมอปศุสัตว์อยู่นี่
ว่ามันใครเร็ว
น้องมันใครแลนบ่
ตั้งยืน
เอามันต่ออยู่
มันให้ลูก
เฮ็ด เนาะตัวนี้ม่าน นมมันออกเนาะ
จะลูกมันจะใส่
โอ้ยนมมันลงนมมันลงนะพี่น้องเอาตัวนี้ไม่ม่าน เอาอะไรที่ตัวเบิ่งตัวนี้เท่าใดอีแรกเท่าใดจะขายเป็นตัว
ที่อยู่ว่า20,000
อีก้างเท่าใด
15,000
อีนั่นอียาว
25,000
เออเอาไล่มาพี่น้องแม่ใบม่านเด้อแม่เรามาต่ออยู่แม่ซื้อตัวนี้เด้อ ผมฝากซื้อตัวนี้เด้ จังหน่อยเงิน50,000ออกมานี่เจ้าบ่พอซื้อเด้ จะหูยังว่ารัฐบาลเขาให้คนละ50,000เลยล่ะ หูยัง
มันจะได้อย่างเนี้ย
เออซื้อไว้เลี้ยง ไปผมพาดอกเรา ซื้อหนึ่งในสอง
มีตำนี้มาตั้งหัวโถกถอน
ซื้อสอง เพชรศิลราชผมขายเอาประจำนะบ่ต้องห่วงหรอกแม่เอ้ยซื้อเอาไว้เนี่ย
มาตลาดประจำมีหยังเว้ากันได้
เออบอกวันได้ซื้อเอาไว้ เอาเบอร์มาให้เพชรมา0 0 0เร็วโทรศัพท์
082
082
447
447
5848
5848นี่
ราชอะไร
ซื้องัวไปนี่ไปมันบ่ต้องไปผสมยามันมาแล้วเราไปซื้องัวที่ว่า
ขึ้นงาดี
อันตรายอันตรายซื้อไปนี่ดี
หัวมาตลาด
ราศีคนราศี โอ้ยของงามอยู่นี่เด้อมาเสื่องอยู่นี่ มาเสื่องอยู่นี่ โอ้ของเพิ่นผีเนาะเพิ่นผีเนาะ คนละสาย ดึงเอาดึงเอา เขาเฮ็ดเวทีใหม่เนาะ เฮ็ดเวทีใหม่มันเลยแบบว่ามันเลยสับสนวุ่นวายนี่พี่น้องนี่เขากำลังม้างส้มบอกกันบ่ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับ ป๊าด งัวยังคืองามถึง มันจักเดือนแล้วนี่ ผมว่าปีกว่าเนาะ ปีกว่าเนาะปีปลายเลยนี่โอ้ยพี่น้องมึงเด้อโบดจัดๆเลยพี่น้องงัวตัวนี้เด้อ ห้องว่าอะไรไปไหนเอาถามราคาก่อน 35,000เป็นลูกตรงมีชาติตระกูลแท้เนาะ แต่ว่าใบหลอดคือสิบ่อยู่หรอกคิดว่านะอายุประมาณปีปลายๆกว่า หน้าตาเราพี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องงามบ่งามบ่ เม็ด45กว่าๆได้อยู่เนาะ
แม่น
ประมาณนั้น เอ้าเอ้าเอ้า โอ้กูบาหน่อยของกูเลย กูบาหน่อย 35เนาะ30,000เอาเบิ่งครับเบิ่งงามผมอยู่ต้นงามพี่น้องครับงูเนื้อผมท่านนี่เขาเด้
อ่า
35 35เมตร40ได้อยู่ครับตัวนี้ แม่พันธุ์แม่บอกแน่อนาคตได้ตัวนี้ครับผู้ใดบอกต้องการหา เอา กำลังบ่ขาดได้เนาะ เบิ่งแข้งขา
ขึ้นดี
วัวจัดๆเลยตัวนี้เนาะ
อ่า
วัวจัดๆเลยพี่น้องครับนี่งัวโบดงัวโบดมันสีนี้อย่างหนึงคือมันจะออกลูกสีดำออกลูกสีแดงไหม
คอเนี่ยแมน
ออกลูกสีแดงตัว ครับก็เรียกมาให้ผมมาที่นี่
0833
0833
645
645
091
091
มาจากคนไทยเฮาพุ่นละ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอามึงเรียกกูยังไงเอาไหม เอาอยากเรียก
เอาไม่บ่เอาไม่เห็นบ่
เอาไหมไหม
088
ครับ
โอ้ย088ป่ะนะ0 0833
ครับ
645 091
เอาเบอร์เด้อพี่น้อง โอ้ยมันกินจักกระเดียมแหมมันเลียแหม เออ มือหน่อยตัวนี้ไม่เลียผมพี่น้องมันจักกระเดียมตัว
ผมเลย
โอ้มื้อนี้ง่วงเลี้ยงหลายเด้อพี่น้องครับ งัวพ่อที่นี่ แม่นบ่ แม่ลูกของพ่อเนาะ มื้อนั้นได้ขายบ่มื้อนั้น ไปถ่ายอยู่เลยได้ขายบ่มื้อนั้นได้ขายอยู่เนาะ ไป บ่ได้ไปบ่
มาจะซื้อแล้วไปเห็นด้วย
เอ้ผมจำเจ้าได้อยู่หลายมันได้พอตัวนี้อีแม่ลูกตัวนี้หลายมันได้35แม่ลูกลูกแม่ เอา แม่เม็ด ความสูงเม็ดประมาณเม็ดสำข้างผมประมาณเม็ด50เม็ด50กว่าๆลูกนี่ประมาณบ่เกิน2 เดือน2 เดือนเกือบ3 เดือน ครับ เอา เนื้อหนังมาเต็มๆพี่น้องครับ โอ้นั่งนี่เหี่ยวเว้ย เอาเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องครับเด้อ
แม่ลูกแม่ลูก
ตัวนี้มันคู่กันอยู่
ว่าตัวนี้ขายเหรอครับ
ตัวนี้ขายแล้วบ่ ห้องไว้เท่าไหร่ห้องไว้เท่าไหร่ห้องไว้เท่าไหร่
35,000
35เนาะ
ครับ
เอา ตัวต่อไป35,000 บาทแม่ลูกลูกแม่ลูก นี่ลูกก็อยู่นี่ครับพี่น้องครับผมเบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้องครับ เครื่องได้เครื่องดีครับผม2 เดือนกว่าเราอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าเนาะประมาณ2 เดือนเนาะ โอ้ยแมงเฟี้ยมบักใหญ่เลยนะพอเนาะ
ถือกับว่าไม่ผู้ซื้อเลี้ยงมันก็ถือ้
โอ
ย่างแพงมาญาติกันนี่แหละบาด
ย เออจังน้อยจังน้อยเนี่ยนะจังน้อยเงิน50,000ออกมามันจะแลนไทยได้ซื้องัวกันมึงโหลดเงินทอสก็ออกนะ เงินมาซื้องัวนี่แหละให้คนละ50,000ตัวเออเขาให้คนละ50,000ไปติดต่อที่ธกสเด้อพี่น้องเด้อ กองทุนหมู่บ้านไปติดต่อเอาเองนะ เขาอนุมัติตั้งแต่วันที่1มีนาจนถึงวันที่31มีนาคมนี่ให้ครัวละ50,000 บาท มาซื้อรถงัวพี่น้องราคากำลังเป็นตัวนี้เป็นตะซื้อเป็นตะเลี้ยงขอเรียกโทรศัพท์มาพอ
063
063
145 1
145
7201
7201 35เงิน50,000ทอนอีกตั้ง15,000พุ่นเด้นี่
พ่อศักดิ์
แม่นบ่ เอ้า โครงการเนี่ยเขาโครงการเขาบ่ โครงการโคลานโตเงินหมื่นเขาเขาออกกันได้ เขาให้โคละ50,000ตัวนี้พอนะครับไปเลี้ยงนะไปเลี้ยงเยอะ มื้อนี้ต่อมันเอาเนี่ย ผมว่าตัวนี้อยู่ลูก KF31 พี่น้องครับเบิ่งการยืนของ ขาตรงดิ่งเลยล่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ให้ลูกซะ
เอาสีเอาตัวนี้ก่อนสี เข้มๆเลยแม่ลูกที่อ้ายเนาะ
ครับแม่ลูกครับผม
ปาดมื้อนี้พี่น้องงัวเลี้ยงหลายหลายพี่น้องมื้อนี้เด้อ
เอองามงามเป็นตะเลี่ยงครับ
โอ้ยพี่น้อง
หูพร้อม
หน้าที่นี่พี่น้องผู้ใดบ่ซื้องัวไปเลี้ยงเด้อ ระวังงัวกับมอเตอร์ไซค์ผมซื้องัวดีกว่า
แม่นครับ
อย่าไปหาซื้อมอเตอร์ไซค์พี่น้องขี่มาไม่ตั้มกันแล้วมันลำบากด้วย สามตัวบาทไอ้ตัวนี้ ห้องไว้
ครับตัวนี้เศร้าเก่าครับแต่เฉพาะลูกเนี่ย
เฉพาะลูกสองเก่าเนาะ
แม่นครับ
คันคมยก
แม่ลูก53,000ครับ
ท้องบ่ท้องบ่ต้องประกัน
เศร้าเก่าครับ มืดนี่53,000แม่ลูกลูกแม่ เอา ลูกนี่ลูกบักได้ไอ้คืองามแพงเหรอ เป็นลูกบักได้ไอ้ เป็นลูกบักได้
ครับ
ลูกบักได้
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ว่าสิเว้าอยู่ สีเข้มแป๊บเลยพี่น้องสีแดง
ครับผม เลือดพอ
หาเมื่อเท่านี้โคมนี่คือ53หน่อยเนาะแต่พอโยกลูกนี่ 29,000 ลูกช็อกโกแลตพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาเราติดโบเต็มๆพี่น้อง
แมนครับผม แมนครับ
ปาดผมเพิ่งเห็นเคยเห็นงูงามขนาดนี้พี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขอเลขโทรศัพท์
ครับ
062ค่ะพี่
062
414ค่ะ
414
0015ค่ะ
0015เอาไหม
062ค่ะ
ครับ
414
ครับ
0015ค่ะ
ขอบคุณครับผมเอาพี่น้องโทรมาในสนาม29,000ลูกช็อกโกแลตนี่เฉพาะลูกนี่ก็สุดยอดแล้วครับกินขาแล้วตัวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะลงทางเลี้ยวให้มันไว้
ครับผมขอบคุณครับ
เห็นช่องผมอยู่เนาะ
ครับ
พี่ซื้อยังอ่ะ
โชคดี
โชคดีโอ้เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
นี่แหละครับ
ครับ
ของจริงมาเองครับ
ตัวนี้ค่ะมีอีกคู่หนึ่ง
แม่ลูกหา 13พอ
อีกตัวหนึ่งอ่ะตัวต่อไปพี่น้องเขาน้องเมื่อกี้เด้อ
คู่ต่อไป
พี่มาพี่หลงทางเขามุมพี่วิ่งเขาทั้งบุญอ่ะ
มันใหญ่ๆนี่
เอา
นี่ค่ะลูกค่ะ
อู้
ครับ
มายังกันครับเนี่ยมาง่วบ่ ป้าดมาง่วงามกันเนาะ
ได้บ่ได้บ่
นี่น้องๆมาต่ออยู่
นะ
มาตัวต่อไป
ต่อเราเสื้อนี่สองตัวนี่50,000
นี่พอเราจัดการแล้วอ้าวพอ
สีแบบนี้
โอ้ยพี่น้องเด้อง่วนผู้ใดบ่ซื้อง่วนหน้าที่เนาะพอเนาะ เอากำเงินใส่แล้วบ่พอนี่
กำเงินใจล่ะ
นี่เปรียบมวยจังนั้นแหละครับเอาเบิ่งเบิ่ง
50,000
ก็ได้หรอกค่ะมันขาดหลายผล
เท่าใดมองเจ้าขาย
มองขายแล้ว มันต่ออยู่
ได้หกก็ได้เด้พ่อมันขาดทุนจ้ะ
โอ้มันไปบ่ได้ไปนาน
โอ้ยตัวนี้
ขายหาคนที่ซื้อหาเมื่อมันก็ได้หรอกค่ะมันขาด
ไปบ่ได้
แม่นบ่
ค่ะ
ไปต่อบ่หลายก็ต่อ 12,000
บอละต่ออยู่ บอมันต่ออยู่โอ้ยพี่น้องแข้งขาตัวนี้เด้อเนื้อหนังมันเต็มตอนนี้เขากำลังปล่อยของพี่น้องเอ้ยตลาดยโสธร
อันนี้
ยโสร้อยเอ็ดนี่ตลาดง่วงงามพี่น้องง่วเลี้ยงง่วงงามมหารถ
ต่อลูกหลายโพดให้ลูกอีก
ว่าหลาย12,000เอง
พอให้ละลายปานใด
ผมให้52,000ตัวนี้ครับ
กับอีแดงๆน่ะบ่
เพิ่นจะเอา62,000
อีแดงๆน่ะบ่
ว่าตัวนี้กับนี่
โอ
แม่มัน้แม่กับลูกครับ
โอ้แม่กับลูกมานี่
ยังกินนมอยู่
แม่นบ่
ลูกยังกินนมอยู่
ให้เรา50,000
50,000เพิ่นจะเอา62,000ให้ 50,000
ขาด
ต่อ12,000
ต่อ12,000มาหลาย
มาสร้างว่า
เอามาจากเวียดมาจากเวียด
ห่วยมาสร้างว่าเอ้ารถออกมาออกมามา เอาเลขให้ไอ้อีกรถมึงเร็ว0
062ค่ะพี่
เอาไหม062
414ค่ะ
414
0015ค่ะ
0015 63,000เพิ่นต่ออยู่12,000ตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้ขาย <laughs> เอาตัว
เป็นแม่ลูก
แม่ลูกพี่น้องเด้อง่วยสนาม งัวมันต่ำเมื่อกี้ <laughs> ต่องัวมวนต่อพี่น้องครับ
ได้บ่ได้บ่ พอได้มองเจ้าขาย รอดหกลงมาได้หลายพันใด
วู้มันยิงว่าอะไรคือขึ้น
ฮะ
ชุดนี้สวยพี่น้องมาเต็มๆเลย
รอด 60,000ลงมาได้หลายพันใด
รอดหกก็บ่ได้
บ่
งามงามโอ้ เต็มลำเลยวะเนาะงัวเนื้องัวสายขุนรถคันนี้จะมาจากเพชรบุรีหรือราชบุรีวะ เพชรบุรีครับไปเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยเพชรบุรี รถเพชรบุรีออกแล้วครับ เต็มลำพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้องเมื่อคืนเนาะทำให้สนามมันบ่ฮ้อน เต็มลำทุกคัน โอ้ มาตลาด ยโสนี่ บ่ต้องเตรียมหยังเลยพี่น้องเตรียมแต่เงินมาซื้องัวเด้อ มาที่นี่คันไผบ่ได้บ่ซื้องัวไว้นี่เสียใจอย่างแฮงเลย
ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ซื้อขายหรือว่าได้ขายแล้วนะครับ
เพิ่นน่ะ รถ เดี๋ยวถอยมาก่อน
ขอให้มาเฮ็ดใบสำคัญการซื้อขายด้วยพี่น้องเด้ออยู่ที่กองบริการหรือว่า จุดบริการที่ว่าแท่งน้ำสีเขียวนะครับ
เอ้า เอ้ย กี่มูก
ท่านใดก็ขอให้พี่น้องให้คนละมือนะครับ ตัวละ 20 บาทเท่าเดิมยังไม่เพิ่มราคา
เท่าไหร่พ่อ 25,000 บาท
แม่ลูกกับ40ด้วยพี่น้อง
แม่ลูกลูกแม่
หากต้องการรับประกันขาตกขาถอน ตัวละ50
เอา
บาทนะครับ
ลูกงามลูกงามลูกงาม
เอกสารที่ใช้ทำใบสำคัญการซื้อขายกับนี่
ห้องเท่าไหร่ 25,000
บัตรประจำตัวประชาชนหรือใบอนุญาตขับขี่นะครับ
อ๋อถ่ายมาครับ
ตัวละ20
รถกำลังออกกันเดี๋ยวนี้
ตอนนี้กำลังว่างนะครับจังไฟนี้แล้วเราก็พี่น้อง
25,000
มาแน่มาแน่ยังสิได้ยินเสียงไหมนะครับ
ปาด ลูกคือสิหิวนมขนาดเนาะพอเนาะ มาได้เสาหลายหิวนมอุ้ยลูกเรางามพี่น้องได้อตัวนี้ เอาลูกประมาณ3 เดือนได้บ่3 เดือนก็กลัวแหนนมแม่อยู่เนี่ยครับผม25,000 บาท ครับเรียกโทรศัพท์มาพอ
08
08
274
274
99
99
122
122
เจอใจส่งฟรี100 โลโลด
ถึกใจส่งฟรี100 โลลูกเล่าประมาณ3 เดือนกว่าระวังรถพอรถกำลังออก เอา รถกำลังเข้าคนกำลังวุ่นวายพี่น้องครับ ผมถ่ายได้ประมาณคลิปหนึ่งพอดีเลยขนาดว่าผมยังไม่ได้ขอไปข้างในเลยเนี่ยเขาต่องัวตัวนี้กันเนี่ยงัวงามตัวนี้กัน ไป
ก็ว่ามันไฟเว้ย
เอามาตัวเลย เอามาตัวเอามาตัว
เอาไม่เสีย มา
เวลา
หกตัว รถสองคันแม่ มันยังอยู่นี่แหละยังสองตัว นั่นไอ้ม่อนน่ะขายแล้วนะ ไปได้สมปอยก็ได้ไป
อู้วันดีอยู่เด้
คือคักบ่
ที่คักอยู่
เออ
มันมาหาซื้องัวเลี้ยงกัน
แม่นบ่
ก็มาหาซื้องัว
ราคาได้
มันรับเงิน50,000เด้
บ่เอาเงินไหนมันออก
ออกแล้ว ที่นี่เบิ่งงัวหัวงัวข้างเขาสนามพี่น้องครับคลิปที่2แล้วพี่น้องครับเด้อ
ครับผม
เบิ่งเอามา แม่สาวสูงเมตร45กว่า
ให้มาครับให้มา
ผู้ใดมักงัวเลี้ยงงดกำลังเขาพี่น้องครับไผมาสายกับเขาสาย22นี่พี่น้องครับเงินในเงินมากแล้วก็มาซื้องัวไปเลี้ยงไว้
งัวเลี้ยงครับ
งัวเลี้ยงแต่ว่าแจ้งพี่หน่อยนึงคือต้องเป็นงัวตัวแม่แต่อย่างัวผู้เด้องัวผู้เขาของกันไปได้มันออกลูกก็เป็นน่ะต้องเป็นงัวแม่22,000ทีมงานคำเพิ่นแก้วรอมาหลายตัวอยู่แต่เหลือเท่านี้เอา เป็นยังล่ะ22,000หน้าตาสวยๆเอา ปีนออกมาที่พี่ปีนยาวไปพี่เอาไปที่เอาไปที่พี่ เอา22,000พี่น้องครับหน้าที่นี้ผู้ใดมาซื้อบ่ซื้องัวเลี้ยงไว้ก็ถือว่าตกกระบวนพี่น้องครับมันราคามันกำลังเป็นนะเป็นตะซื้อเป็นตะขายกันนะเม็ด40กว่าๆมึงแข้งมึงขาเราพี่น้องมึงน้ำล่างเราบ่ขาดเลย น้ำล่างเราบ่ขาดเลย
รับประกันตำหนิครับ
แม่สาวเนาะ
ครับผม
เอา
สวยมากเลย
ม้วนนี่แมงใจลูกสวยเนี่ยเอาเบิ่งพี่น้องครับ น้ำล่างบ่ขาดสูง
นี่ครับแม่นี่ครับแม่ยังลูกเสีย
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนเครื่องได้หางดีพี่น้องครับสูงสำเอิกผมกับประมาณ145กว่าๆเนาะแต่อยู่เนาะไปตัวแรกตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองแม่เขาบีบีหน่อยหนึ่งเด้อ เอาตัวนี้แม่เฟ่แม่ใหญ่ครับผมเฟ่แม่ใหญ่ติดโบสหน่อยหนึ่ง ติดโบส ห้องไว้เท่านี้เดี๋ยวนี้
22,000ครับ
22สำคัญเนาะตัวนั้น22เอาเปิดมีสองโคม22เอาใส่เหล็กมาก่อนใส่เหล็กมาก่อนเร็ว
รถ
เอาเหล็กมาก่อน
มันมาแล้วนี่ถามเบิ้งนี่
เหล็กมาเหล็กมา
นี่บังคับมาแล้วถามเบิ้งคอกได้นี่นี่
เหล็กมาเหล็กมา
รถ 064
064
172
172
5312
5312มี2ตัวตัวละ22,000ซ้ำกันครับพี่น้องครับเฟียไม่ใหญ่เด้อโทรมาโทรมาพี่น้องง่วย2ตัวอยู่สนาม
เอาเบอร์บ่เสีย
เอาจะลง ใส่อีกไป ตัวนี้มา
ครับ098
098
561
561
3465
3465 คำเขื่อนแก้ว
ครับเปิดแก้วยะโส
ลงเลี้ยวมันไวตัว
ครับ
เดี๋ยวจะไปตั้งตัด พี่น้องเบิ่งทั้ง Facebook เลี้ยวเด้อพี่น้องมันจะไวกว่า YouTube ประมาณ2ชั่วโมงกว่าเดี๋ยวจะลงให้ เดี๋ยวไปทางไหนต่อหรอกทีนี้
ไอ้11,000
เท่าไรลูกตัวไหน ตัวนี้บ่ขาย10,000บ่
ขายเพิ่นก็ถือโพด ขาย11,000ก็ถือโพด
เวียดไปเวียด ที่ของ12มันตัวที่2โอ้มันสื่อเท่า21ตัวเลยเนาะ ตัว21ตัว เอา โอ้ตัวผู้น้อยเอาตะก้อน้อยขายไปละ10,000เวียดซื้อตัว21เอา
ที่เหลือไว้11,000
ค่อย10,000พี่น้อง นี่เขาซื้อกันเรียบร้อยเวียดมันซื้อต้นละ10,000ไปหน่อยต้นละ10,000พี่น้อง เอาพอซื้ออยู่ดอก ไปแล้วเว้ยเลยขายไปแล้ว ซื้อเหรอ ขายไปไหนลูก เล่หน่อย โอ้ตัวผู้อุ้ย <laughs> เอ้าไม่อย่างเลยไปใส่แล้วนั่นขายล่ะ เดี๋ยวเบิ่งตรงหน่อยตัวนี้ก่อน ขายล่ะ ขายแล้วบ่ครับลูกตัวนี้ เท่าไหร่ครับ จักพันน่ะ 8,000ได้บ่ เอา ยัง ว่ายบ่ ที่นี่ประมาณ 7-8 พันนี่แหละครับ เอา ค่างัวมันก็ สวิงไปสวิงมาพี่น้องครับ เอา เดี๋ยว